Pyro Playground คือบางส่วนที่ทีมงานได้นำมาให้ผู้เล่นได้ทดลองใน Pyro ครับ ไม่มีคอนเทนต์ใหม่ ไม่มีฟีเจอร์ใหม่ มีเพียงดาวเปล่าๆ Pyro 1 2 3 เท่านั้น แต่สิ่งที่ทีมงานต้องการคือต้องการสื่อให้ผู้เล่นได้รู้ว่า ตอนนี้ Pyro ที่พวกเขาสร้างณปัจจุบันอยู่ในระดับไหนแล้ว และยังได้มีระบบ unique ใหม่ เช่นระบบ Solar Flare ที่อาจจะทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บและยานเสียหายได้ หากโดนรังสีนี้นานๆ แนวคิดของ Preview Channel คือการให้ผู้เล่นเข้ามาช่วยทดสอบแนวคิดของทีมงาน ทดสอบการใช้งานของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ และทำการรวบรวมข้อมูลและ feedback ต่างๆ แล้วจึงนำไปปรับปรุงแก้ไข จากนั้นจึงจะเอาไปใส่ไว้ใน PTU ที่มีสเกลใหญ่มากขึ้น และค่อยลง Server Live เพื่อใช้งานจริงต่อไปตามลำดับครับ Pyro จัดเป็นกลุ่มระบบดาวที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นโดยรวมแล้วที่นี่จะมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างจากสแตนตันของเรา เช่นบริษัทหรือแก๊งต่าง ๆ ที่มีอาณาเขตปกครองอยู่ในไพโล และพื้นที่ควบคุมการใช้อาวุธจะลดน้อยลง จะเหลือแค่บางพื้นที่ เช่นสถานีอวกาศเท่านั้น ผู้เล่นสามารถบินออกมายิงกันหน้าสถานีอวกาศได้เลย หรือจะลงไปยิงกันบนดาวก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะที่นี่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองใด ๆ ครับ ในส่วนของคอนเทนต์บางอย่างที่ทีมงานได้ทำไปแล้วในสแตนตัน พวกเขาสามารถนำมาใช้กับไพโลได้เช่นกัน หลักๆเลยก็จะเป็นพวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆ และก็ยังมีบางภารกิจที่คล้ายคลึงกันเหมือนกันนะฮะ และแน่นอนก็ต้องมีภารกิจใหม่ที่เข้ากับทีมของไพโลด้วย เพื่อให้ผู้เล่นรู้สึกแตกต่างกันระหว่างสแตนตันและไพโล ภารกิจใหม่เช่น ภารกิจทำลายถังเชื้อเพลิง เราสามารถทำลายได้โดยการใช้ปืนยานยิง หรือทิ้งระเบิดทำลายล้างก็ได้ ภารกิจ Destroy Server จะมีอยู่ 2 รูปแบบครับ แต่ละแบบจะมีเนื้อหาและประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป แต่โดยหลักแล้วก็คือทำลายเซิร์ฟเวอร์เหมือนกัน มีประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่มีใน Pyro Playground ครับ นั่นก็คือ Solar Flare มันคือการปล่อยรังสีเข้มข้นของดวงอาทิตย์ออกมา ซึ่งสามารถทำให้เราบาดเจ็บและตายได้ และก็ยังสามารถทำให้ยานเสียหายได้ ยานขนาดเล็กนะครับ อาจจะถึงขั้นดับกลางคันเลยก็มี ซึ่งทีมงานก็ได้บอกว่า Solar Flare เนี้ยจะมีการปรับความถี่ในการเกิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับการเล่นจนเกินไปนะครับ หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจของ Pyro Playground คือวัตถุใหม่ๆใน Pyro ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก เมนูอาหารแบบใหม่ ชุดเกราะแบบใหม่ ปืนชนิดใหม่ และสไตล์แฟชั่นใหม่ๆ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่ทีมงานสร้าง Logbook ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อทดสอบการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตในไพโล นั่นก็คือ ไอตัวหนอนตัวนี้ ไอหนอนตัวเนี้ยที่เราเห็นในเมนูอาหารขึ้นชื่อของ Pyro นั่นเองนะครับ ปกติแล้วมันขยับได้นะครับ ถ้าเราเดินตามสถานีเนี่ยเราอาจจะเจอมันคลานกระตึบกระตึบอยู่ก็ได้ และเราผู้ที่ได้สัมผัสกับ Pyro Playground มาแล้วนะครับ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าที่นี่มีรายละเอียดมากมายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ outpost บนดาว สถานีอวกาศต่างๆ ทุกที่มีรายละเอียดมากมาย สำหรับสถานีอวกาศนะครับ เราสามารถเข้ามายังสถานีได้หลายช่องทาง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาทางเข้านั้นเจอหรือเปล่า เราสามารถสำรวจเส้นทางต่างๆในสถานีอวกาศได้ครับ ซึ่งบางเส้นทางจะต้องมีการแก้ไข puzzle ด้วย ณ ตอนนี้ทีมงานยังคงจำกัดให้เราได้ทดลองแค่ Pyro 123 ส่วน 456 ยังไม่ปล่อยออกมาให้เราได้ทดสอบนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะปล่อย 456 ออกมาเนี่ย ก็ต่อเมื่อเขาได้ทำคอนเทนต์ใหม่ๆเสร็จแล้ว และก้าวต่อไปก็คือการนำสิ่งต่างๆที่มีใน Pyro Playground ไปผนวกกับ Server Merging ครับ และยังมีอีกหลายอย่างที่ทีมงานบอกว่าต้องทำการแก้ไข เช่น AI Experience ที่ต้องดีกว่านี้ ต้องเป็นธรรมชาติและตอบสนองได้ดีกว่านี้อีกมากมาย ระบบของ Reputation ใหม่ที่ต้องแตกต่างจากของ Stanton เช่นหากคุณทำ Reputation ของแก๊งที่เป็นคู่อริกับ Rogue and Lady ซึ่งเมื่อถึงในระดับหนึ่ง คุณจะไม่สามารถขอลงจอดเพื่อเติมน้ำมัน เติม supply ต่างๆได้ คุณจะไม่สามารถเข้าไปในสถานีเพื่อซื้ออาหาร ซื้ออาวุธ หรือซื้อยาได้ และพวกเขาอาจจะยิงเราทันทีที่ได้เห็นเรา ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ